ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะครับจากแฟนๆทุกคนนะครับผมขอบคุณสำหรับมาลัยน้ำใจที่มอบให้นะครับค่อยๆก้าวนะครับแม่ ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนมากนะครับผมขอบคุณมากครับ เดี๋ยวโต้ลงไปด้วยก็ได้ครับขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณกำลังใจจากทุกท่านนะครับผมขอบคุณนะครับคิดถึงเช่นกันครับเพราะว่า หลังๆเราไม่ค่อยได้เจอกันในงานอีเวนต์เนาะเราค่อนข้างจะเจอผ่านในละคร <laughs> ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณมากนะครับ รางวัลจากคุณแม่เหรอฮะ <laughs> ขอบคุณแม่ๆพี่ๆทุกๆคนนะครับสำหรับวันนี้ที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆสองวงเลยขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆนะครับผม ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจนะฮะจากหลากหลายสถานที่นะครับวันนี้นะฮะ ขอบคุณมากเลย ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณนะครับนอกจากผลงานละครนะครับก็ยังมีเพลงนะครับคนที่ฉันเฝ้ารอเนาะที่ หลายๆท่านนะครับน่าจะเคยฟังกันแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ยอดวิวใน YouTube ประมาณ 800,000 กว่าใช่ไหมครับเหมือนจะเข้าไปเช็คอยู่ขอบคุณแม่ๆพี่ๆทุกคนนะครับที่คอยเข้าไปฟังแล้วก็เพิ่มยอดวิวให้นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ รางวัลน้ำใจจากทุกๆท่านจริงๆครับขอบคุณน้ำใจที่มอบให้กันนะครับ <laughs> นี่เลยคุณแม่ที่ขอบคุณมากครับที่ผมแซวไว้นะฮะว่าแม่ขอลาพักไปผ่าตานี่แหละตัวจริงเสียงจริงนะฮะแม่มาบอกว่าตาแม่หายแล้วนะเดี๋ยวจะตามทุกงาน นี่ด้วยเห็นไหมล่ะ แฟนคลับเนี่ยเห็นไหมล่ะมีแต่รุ่นอ้อๆทั้งนั้นน่ะ อยู่ในวัยผ่าตากันหมดแล้ว สำหรับงานนี้มีใครจะลาไปผ่าตาอีกไหมครับ ไม่ผ่าตาแล้วเนาะผ่าเข่าแทน <laughs> แซวเล่นแซวเล่นแซวเล่นนะครับเอาจริงดีใจมากๆที่สามารถสร้างความสุขให้กับแม่ๆพี่ๆทุกคนได้นะครับดีใจที่ได้มารับความสุขมอบความสุขให้กันและกันนะครับวันนี้ก็ดีใจเป็นอีกหนึ่งงานที่เป็นงานดีๆนะครับที่ได้มาเจอกันในวันนี้ขอบคุณทางงานขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับที่เมตตาแล้วก็ให้เกียรติทั้งไข่มุกแล้วก็โต้นะครับได้มาส่งต่อความสุขให้กับทุกคนนะครับวันนี้ก็เอามาฝาก อีกหนึ่งงานเพลงนะครับเป็นเพลงสนุกๆนะครับเผื่อว่าแม่ๆทุกคนจะคิดถึงกันลุกขึ้นมาเต้นด้วยกันนะฮะไปฟังกันเลยกับเพลงห้ามตั๋วครับผม ไหนๆก็ไม่ได้ออกงานกันนานแม่ๆน่าจะมีแรงเยอะวันนี้ ขยับจังหวะสักหน่อยนะฮะลุกขึ้นมาเต้นกันหน่อยครับ